สวัสดีค่ะ พบกับ Channel
KAMSING Family
วันนี้นะคะเป็นวันที่ฝนตกหนักมากตั้งแต่เช้าเราก็เลยไม่ได้ออกไปไหน เราก็เลยมารีวิวดีกว่าค่ะ ซึ่งถ้วยตรงนี้เนี่ยบางส่วนเนี่ยเราก็ได้กลับมาบางส่วนก็อยู่กับทางต้นสังกัด อาจารย์แสงบ้างเมืองทองบ้างนะคะ เราก็ไม่ได้กลับมาทั้งหมดแต่ว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือมันอยู่บ้านเราตั้งแต่โบยังเด็กๆเราก็เลยเอามารีวิวว่าถ้วยไหนเป็นอันไหน ก่อนอื่นเรารีวิวลูกฟุตบอลก่อนไหม
ใช่รีวิวลูกฟุตบอลก่อน
อ่ะ เอาลูกฟุตบอลก่อน
ลูกนี้ครับเป็นลูกที่เออสองพันสิบสาม สองพันสิบสอง
ไหนชูชู
เก่ามากแล้วอะ
สภาพเก่าจริงๆนะคะท่านผู้ชม
รุ่นไนกี้ครับไนกี้ลูกนี้เออเป็นของปีปีสองพันสิบเจ็ดครับปีสองพันสิบเจ็ด
อันไหนยกขึ้นสูงๆ
นี่
เออโบ๊ทยืนเลย
แล้วก็ เป็นของแมนยูครับโลโก้แมนยูติดอยู่ครับ
เอาไหนโบ๊ทยืนให้กล้องดู อ่า
โลโก้แมนยู แล้วก็เป็นของอาดิดาสครับเป็นลูกดาวครับบอลอยู่ฟาแชมเปี้ยนลีกครับ
ทำไมไม่พูดภาษากลางล่ะคะคุณค่ะ
เราพูดภาษากลางก็ได้ครับนี่ครับไนกี้เป็นเออ ใช้เตะจริงนะครับของบอลบอลเอออะไรนะ
พรีเมียร์
พรีเมียร์ ลีกครับพรีเมียร์ลีก ของปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบเจ็ด ครับวันนี้
อ่ะต่อไป
ลูกนี้ก็เป็นเอ่อฟุตบอลโลกครับ สองพันสิบหก ฟุตบอลโลก
ยูโรสองพันสิบหก
yes sir ยูโร
แฟรนซ์ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับเป็นของ Adidas ครับผม
เอาโชว์ให้กล้องสิครับผมคุณจะดูทำไมล่ะครับผม
นี่ครับผม
ต่อไป
อันนี้ครับเป็นของ สองพันสิบแปด ครับเป็นบอลไนกี้ครับ เป็นรองเท้าใหม่เลยที่คนอยากซื้อเหมือนโบนนะแล้วรุ่นสีส้มอ่ะ
อ๋อแล้วคู่กับลูกบอลลูกนี้เหรอ
อือหือนี่นะครับเป็นบอลไนกี้ครับของฝรั่งเศสฮะไก่
ไก่คืออะไร
อันนี้บอลยางนะแล้วก็อันนี้ลูกบาสจบ
อ่ะแล้วทำไมต้องมีลูกบาสไหนโชว์สเต็ปเล่นบาสดิ
ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อ มีคนรับอยู่หลังกล้องก็คือแม่นั่นเองนักบาสเก่านะคะ
นักบาส
พอพอ เบสต้องบอกก่อนนะคะว่า ตอนที่เราแจกลูกฟุตบอลไปตอนที่เราเล่นเกมครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเบสซื้อลูกบอลมาเยอะมากแล้วทีนี้มันเหลืออยู่สี่ลูกนะคะซึ่งโบ๊ทบอกว่า โบ๊ทจะแจกกี่ลูกเอาไว้กี่ลูก
เอาไว้ลูกเดียวแจกสามลูกรวมกันเป็นสี่ลูก
งั้นเอาออกนะลูกนี้คือโบ๊ทจะเอาไว้
และขอรีวิวก่อนนี่ครับอาดิดาส
ออกไปไม่ได้ อ่า
แล้วก็โยนทิ้ง ออกไป
คือโบ๊ทเอาแล้วไงโบ๊ทก็เลยเอาออกนอกกล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โชคดีที่ชมคลิปนี้นะคะ จะได้แค่สามท่านด้วยกันที่จะได้รับลูกฟุตบอลนี้ งั้นใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะสำหรับ Adidas นี้ต้องฟังดีๆว่าเราจะถามอะไรท้ายคลิป พูดถึงเรื่องถ้วยอาโบทนับ นับยังไงเดี๋ยวเบสเป็นคนนับให้ แล้วโบ๊ทค่อยรีวิวแต่ละถ้วยนะ ตรงนี้นะคะที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะนี้นะ คือมันจะมีตั้งข้างล่างกับตั้งตรงโต๊ะ ที่ตั้งตรงโต๊ะเนี่ยมีสี่ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม และข้างหลังอีกตรงนี้คือสี่นะคะ ตรงนี้มีสี่นะ โต๊ะข้างล่างมีสาม ตรงนี้เนี่ยที่อยู่ตรงโต๊ะข้างหลังนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนั้นมีเก้า แล้วตรงนี้เนี่ยถ้วยเงินทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ แล้วตรงนี้ข้างๆเบสเนี่ยมีทั้งหมดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คือถ้วยทั้งหมดที่เรามีอยู่ในบ้าน ตอนนี้เดี๋ยวจะให้โบ๊ทรีวิวว่ามันมีอะไรบ้าง เอาไล่เก่ามาใหม่นี้นะ อ่ะ ถ้วยนี้ยังไงคะคุณ คุณเบาๆเดี๋ยวถ้วยแตก ก็คือถ้วยนี้อาจารย์แสงให้
ช่วยมาช่วยสองถ้วยนี้มาพร้อมกันครับ อาจารย์แสงให้สองถ้วยนี้
อ่ะเดี๋ยวเบสอ่านให้นะ ถ้วยนี้เขาเขียนว่านักเตะยอดเยี่ยม ฟุตซอลต่อต้านยาเสพติด อายุไม่เกินเก้าปี ก็คือตอนนั้นโบ๊ทอายุเก้าถูกไหม ที่เดิมไหมคุณ
ผมว่ารีวิวถ้วยไหนก็ถ้วยนั้นไม่ต้อง
โบ๊ทอยากรีวิวอันไหนก็อันนั้นใช่ไหม
โคตรหนักเลยอะ
อ่ะถ้วยนี้อ่ะ
ถ้วยนี้นะคะเป็นบอลฟิกนะครับผมเป็นลูกบอลใหญ่มากโคตรหนักเลยไม่เชื่อลองจับดู
เออหนักจริง ถ้วยนี้นะคะ
โอ้ยอันนี้ก็หนักโอ้ยหลอกคนดู
คือมันกาวมันหลุดทุกคน กาวมันหลุด แต่คือมันสวยมากเลยนะ มันเป็นเพชร ถ้วยอะไร อ่ะเดี๋ยวเบสต่อให้ อ่ะเป็นถ้วยอะไรคะ
เป็นถ้วยยินดีเพชรครับ
แฮ่เพชรยินดี
อันนี้นะครับเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเออ
อัสสัมชัญค่ะ
อสสัมชัญครับ
อ่าน
ครั้งที่หนึ่งรุ่นอายุไม่เกินสิบปี
อัสสัมชัญที่ไหนบอกด้วย
อาสัมชัญ
ซ็อก
สี่
เกอร์ซ็อกเกอร์ณสนามหญ้าเทียม
เกอร์ ศรีราชา ศรีราชา
ศรีราชา อันนี้นะครับก็เป็นเออเออการแข่งขันเออ
พรพิมพ์ครับ
พรพิมพ์ลอยกระทงครับเพราะมันเป็นสัญลักษณ์เออดอกบัวลอยน้ำครับ
อ๋อ อันนี้คือมุกเหรอ
<laughs>
แอะฟังหน่อยค่ะ
เออมุกนี้ไม่ค่ะไม่น่าเล่นเลยเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแสดงว่าได้ที่สองกีฬามันก็มีแพ้มีชนะรู้อภัยนี่คือหัวใจของนักสู้การแข่งขันฟุตบอลพรพิมพ์ครับครั้งที่แปดรุ่นอายุไม่เกินเก้าปี
อ่ะถ้วยนี้เป็นยังไงคะคุณ
ถ้วยนี้นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับแสดงว่าได้ที่สามรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่คือหัวใจของ
แสดงว่าได้ดิ
นี่ขนาดขนาดถ้วยอันดับสามแล้วโบ๊ทลองคิดดูว่าถ้วยอันดับหนึ่งจะขนาด
นักสู้ ถ้วยอันดับหนึ่งนะครับ เท่า
ยาวเท่าประตูบ้านอะ
อ่าฮะสูงกว่าพี่เบสอีกอะครับ สูงกว่าพี่เบสอีก อันนี้เป็นไททันสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนะครับ เป็นเอ่อรางวัลชนะเลิศอ้าวชนะเลิศอีกแล้วท่านผู้ชม ดิวิชั่นสองครับพอดิวิชั่นหนึ่งตายครับ ถ้วยนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับผมแข่งกับทีมตัวเองนะครับ แล้วก็
ทุกคนงงไหมเออเบลก็งงเหมือนกันเนี่ยนั่งฟังตั้งนาน ก็คือถ้วยเมื่อกี้คือนางไปแข่งฟุตซอลครั้งแรก แล้วนางอ่ะไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรก นางก็เลยไปแข่งดิวิชั่นสอง แล้วตอนชิงชนะเลิศอ่ะ นางไปเจอทีมสมรักคำสิงห์ชุด B ก็คือเหมือนเป็นชุดพี่น้องกันน่ะ เขาก็เลยเตะจุดโทษไปเลยไม่ต้องแข่งอะไรเงี้ย เออเนี่ยภูพูดให้มันรู้เรื่องดิ อ่าถ้วยนี้
เป็นรางวัลชนะเลิศรุ่นเยาวชนอายุ สิบ ปีดิวิชั่นหนึ่งอ่ะแข่งที่ศรีราชาอารีนาฟุตบอลคลับอะคาเดมี่
ฟุตบอลอะคาเดมี่
เออฟุตบอลอะคาเดมี่เออโชคดีที่อ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ
แต่ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นว่าเดี๋ยวจะลุกให้ทุกคนดูแฟรงนี่เห็นไหมว่าหน้าใคร
อ้าว
We are the champion
เนี่ยพอเขาเปิดเพลง We Are the Champion อ่ะ แล้วเขาเปิดเพลงหัวใจนักสู้อ่ะทุกคน ไม่รู้ใครไปบอก
อืม
แม่ดิแม่ก็พ่อ
ต่อไปนะ เหรียญนี้ ไมโล ไมโลให้กาไก่ไมโลให้กาไก่เราจะชนะที่ไหนไม่รู้ก็จะ เพลงอะไร
เฮโอ
ไมโล here we go ไมโลไมโล
ไมโลยูไม่ก็ไมโลไมโล let go
let go โอ้
ถ้วยทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้วยที่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคือมันอยู่ระดับเท่ากันใช่ไหมแต่ทำไมมีถ้วยนึงที่อยู่สูงที่สุดเพราะอะไรไปหยิบมาสิ
ฮะ
ที่เบสเคยลงไปอ่ะว่าบนรับถ้วยอ่ะนะคะตอนแข่งฟุตซอลไมโลเนี่ยก็คือถ้วยนี้แหละที่ได้มาเป็นถ้วยจำลองนะคะคือถ้วยจริงเนี่ยอยู่กับทางต้นสังกัดก็คือเมืองทองยูไนเต็ดแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้มาคือถ้วยสำรองเฮ้ยถ้วยจำลองนะคะ ถ้วยนี้นะคะถามว่าทำไมมันถึงอยู่สูงที่สุดเพราะบางคนอาจจะไม่รู้ไงถ้วยการแข่งขันฟุตซอลไมโลเมื่อปีที่แล้วนะคะสองพันสิบเจ็ดเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพตบมือสิโพ
ตบมือดิรออะไรอ่ะ
ก็คุณได้ที่หนึ่งอ่ะ
มีสนามเดียวที่ไม่เปิดเพลงหัวใจนักสู้ครับ
อยู่
เปิดเพลงไม่โลให้ก้าวไก่
เออเป็นการแข่งขันระดับประเทศใครที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ถ้วยสมเด็จพระเทพไป ยากมากเลยนะ เพราะว่าที่หนึ่งอ่ะ เธอได้สกอร์เท่าไหร่นะน้องภู
หนึ่งศูนย์เจอกับทีมตัวใหญ่ๆหนึ่งศูนย์ครับเจอกับคนตัวใหญ่ๆ
พูดใส่กล้อง พูดใส่กล้อง
สูงร้อยหกสิบห้าสูงกว่าพี่เจอีก
เข้าสู่ช่วงไฮไลท์นะคะ ช่วงไฮไลท์ก็คือว่าทุกคนอะเวลาไปลงคลิปทุกคนจะแบบว่าเม้นหนึ่งเม้นสองเม้นสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือถ้าเกิดเม้นพวกนั้นก็ได้นะ แต่หมายถึงว่าการตอบคำถามอะไม่ต้องไปเม้นในช่องนั้น เดี๋ยวเบสจะทำเป็นคอมเมนต์ของเบสอะว่าให้ใส่คำให้ใส่คำตอบ และทุกคนอะก็ตอบกลับที่คอมเมนต์ของเบสนะ เดี๋ยวเบสจะปักหมุดเม้นอันนั้นไว้อ่ะแล้วทุกคนก็ใส่คำตอบเหมือนตอบกลับเบสอะเออตอบกลับคอมเมนต์ของเบสนะคะ เป็นคำตอบที่เบสจะถามต่อไปนี้ เบสขอ หนึ่งชั่วโมงแรกจากที่ลงคลิป ใครตอบถูก เบสจะเอารายชื่อมาเขียนปั๊บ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 แล้วเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดจับฉลากกันสามท่านเพื่อรับลูกบอลนี้นะคะ วิธีการตอบคำถามทุกคนต้องตั้งใจฟังนะ วิธีการตอบคำถามเนี่ยให้ใส่คำตอบกับเบอร์โทรศัพท์ ใส่คำตอบกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อรับลูกบอลอันนี้ไปสามท่านคำถามมีอยู่ว่า อ่ะโบ๊ทพูด
คำถามมีอยู่ว่า
เอ้ยเดี๋ยวเบสบอกก่อนไม่ยังไม่ได้เตรียมโบ๊ท
รู้แล้วรู้แล้ว
คำถามมีอยู่ว่า เอาเดี๋ยว
ถ้วยฟุตบอลที่โบได้มามีกี่ถ้วย
อ่า ถ้วยฟุตบอลในเนี้ยทั้งหมดมีกี่ถ้วย เราเบสอ่ะอย่าว่าเบสใจร้ายนะ เพราะว่าเบสนับตั้งแต่แรกคลิปแล้ว ไปบวกเลขกันเอาเองนะจ๊ะเด็กๆว่ามีกี่ถ้วยสำหรับวันนี้
ก็อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกินบัตรด้วยดิครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง หนึ่งนะ